สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมสู่ในเกม Green Hell หรือว่านรกสีเขียว Let's go ดีกว่านะครับ นี่ ถ้าเสร็จแล้วเล่นคนเดียวนะนำเล่นกับใครนั้นนะเนื้อเรื่องของชีวิตรอดเล่นเอาเนื้อเรื่องละกันนะครับผมเป็นไทยนะอ่ะเป็นไทยนะครับผมเกมนี้อ่านี่ขนาดความยากนะคือเดินเล่นในสวนต้อนรับเข้าสู่ป่าราชาแห่งป่านรกกำหนดเองนักท่องเที่ยวอืมเดินเล่นในสวนเนาะ ดูป่าไปเลยอีกชิบหายลืมอ่านเอาใหม่อ่านก่อนอ่านก่อนโอเคอ่านก่อนนะครับผม อันนี้นะครับก็คือเดินเล่นในสวนก็คือภาพจิตจะปิด เผามุ่งร้ายมุ่งร้ายนี่ปิดนักล่าปิดแล้วก็การพังวุฒินิช้าอะไรนะเออโอเคแต่ในส่วนนี้คือสุขภาพจิตเปิดความมุ่งร้ายเปิดนักล่าเปิดนี่เปิดนี่น่าจะพอดีนะราชันนี่แบบเปิดทุกอย่างไอ้ที่นี่เปิดทุกอย่างเลยเอานี่ละกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ป่า ว่างเปล่านะมาเคยเล่นมาก่อนภาพเป็นไงขออภัยนะครับผม โอเคนะครับ โอเคมานี่ครั้งแรกเลยเนี่ย มามา วันที่หนึ่ง เสียงอะไรขอไปนะครับผมมันได้อยู่คนเดียวเนาะ ปึ๊บ กราฟิกเป็นไงขอไปนะครับผม
Okay.
โอ้โอเค
<sighs> I'm here.
ขึ้นถึงแล้ว
Hey!
เฮ้ย
I made it!
สวัสดีแล้วนะ
<laughs>
ฮ่าฮ่า
Is everything all right?
อย่างเรียบร้อยดี
Yeah!
เฮ้อ
You can come up!
ขึ้นมาได้เลย คุณรู้ว่าคุณรู้
Um,
ว่าใช่มันว่าตัวเองมีวิทยุสื่อสาร
you do know you have the walkie-talkie, right?
กดทีครับปึ๊บนี่กดทีค้างอ่า อันนี้แล้วก็ขึ้นมาได้ เลย
You can come up.
ขึ้นมาได้เลย
Just go ahead.
คุยไปก่อนเลย
Mm-hmm.
ฉันต้อง
I need to find something
หา ของในกระเป๋าเป้ก่อน
in in my backpack.
เฮ้ยเป้ดีอ่ะ คนไทยเล่นได้เลยกดที ผมว่าคุณคงนะหาอะไรหรอผมว่าคุณคง อยากงีบซะสิหาอะไรหรอ
Um, what exactly?
หาอะไรหรอ อุปกรณ์น่าจะอยู่ที่ค่ายแล้วนะ
Gear should already be at the camp.
เดี๋ยวถึงเวลาก็รู้เองแหละ
You will know when the time comes.
ใจเย็นๆหน่อย
Patience.
Very well.
โอเค
You can catch up, yes?
คุณตาม ทันคุณตามทันใช่ไหมเส้นทางนี้จะไปถึงหุบเขานะ
The path leads through that canyon.
Mm-hmm. I know.
อือฮึฉันรู้ โอเคประมาณนี้ เขาจะทำอะไรไม่รู้ ดับเบิลยู เอส ดี ปีนได้เดี๋ยวตั้งค่าแป๊บโอเคมาแล้ว ก้อนหินอะไรนะหยิบหยิบ อ่าหยิบมา เฮียกระตุกกระตุกกระตุกเฮียอะไรเนี่ย อ่ะปิดยังไงวะ โหลดได้จัม ชิบไม่ได้กด C น่าจะหมอบอ่ะไม่หมอบอ่ะ นี่ยังไงอ่ะกดไงวะ อ่า สื่อสารได้วันนี้ ไป เอฟป่ะ เอ่อ มีปล็อกสนทนาใหม่นะครับ กดทีค้าง มัดเรือ หรือยัง
Oh, uh, have you tied down the boat?
มัดเรือหรือ ยัง
See.
เรียบร้อย เจค
Jake, um,
ฉันรู้ว่า นี่
I know this might sound stupid under the circumstances,
พูดอาจจะฟังดูง่ายสถานที่แบบนี้ ดีใจที่ได้กลับมาที่นี่อีกนะ
um, but I am glad we came back here.
ใจได้กลับมานะครับ
Yeah, I feel you.
อืม ผมก็เหมือนกัน
Yeah, place is beautiful.
ที่นี่สวยมากแต่ว่า
Still.
แต่ว่าเราจะลืมไม่ได้ว่า
Still, we can't forget what we came here for in the first place, I know.
มาที่นี่กันทำไม ตั้งแต่ แรก ฉันรู้นะ สวยมากจริง
But
แต่ว่า
soon as we're settled in,
เราปัก หลักกันไว้ ตรงนี้เมื่อไหร่เราจะไป
I am off to the Yabahuaca village.
ที่บ้านฮายาโบคาลาลาอ๋อเหรอ แล้วถ้าเกิดพวกพวกนั้นไม่ยอมคุยกับเราล่ะ
And what if they will not
Come on, let's not get ahead of ourselves.
ไม่เอาหน้า
You're a phenomenal interpreter.
พูดไป คุณเป็น ล่าฝีมือดี
If anyone can communicate with them, it's you.
ถ้ามีคนคุยก็ดีแน่นอน
Mm-hmm, mm-hmm.
อือฮึอือฮึ
Good thing I have an anthropologist at hand,
ดีนะที่ฉันมีนัก นักมนุษยวิทยาเดี๋ยวอ่านไม่ออก
Doctor Higgins.
อ่านไม่ทันด้วยโอเค ไปสำรวจแมปก่อนแล้วกัน มึงกลับมาสำรวจพื้นที่นะหยิบเก็บ เก็บดีกว่า อุ้ยได้หินด้วย สำรวจ นกอุ้ยมันวิวสวยมาก ปรับกราฟิกต่ำกราฟิกสูงมันเนี่ย ลงได้ไหมลงได้ว่ะ เดี๋ยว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 เฮ้ยอยากลองอ่ะ อยากลองอ่ะ ใช่แม่งใช่แม่งค่อยลอง นี่ครับ กดชิป ไม่ใช่ วิ่งไม่ได้ใช่ไหมโอเค เดินได้อยู่ ไม่สอน อ่ะฮะ นี่อุ้ย เห็นเท้าด้วย ดีจัง อุ้ย ซาลาเมนเดอร์ป่ะหรือว่าอะไรวะ อ๋อ กิ้งก่า ว้าว อุ้ย What to the amazing กระตุกชิบหายเลย แม่งโหลด texture ป่าแบบ โหลดนะโหลดหนักอะเอาท่าเอาเลย หาค่ายภารกิจแรกครับผม โอเคเจอแล้ว เจอป่าแล้วเจอป่าแล้วลงยังไงดีเนี่ย อีไม่น่าทุ่มปึ๊บสไลด์โอเคได้ได้ไป ไปไปไป บทใหม่มาแล้วปึ๊บโอเคเจอเต็นท์แล้วโอเค
Okay, found the tent.
เจอเต็นท์แล้ว ทุกอย่าง เรียบร้อยดีนะ
Is everything all right?
อืม น่าจะเรียบร้อยแล้วมั้ง มันใช้ได้นะ ก็ไม่ใช่โรงแรมห้าดาว มันมันใช้ได้นะ
The camp looks impressive.
ค่ายนี้ดูว่าน่าใจ
They put up a tent for us.
มาก
Looks like everything's ready.
พวกเขาตั้งเต็นท์ให้เราด้วยถ้าทาง
Soul Trail always delivers.
โซโซนให้มันไม่ผิดหวังเท่า
At first glance, it looks like we have everything we might need.
ที่เห็นก็น่ามีทุก อย่างจำเป็นแล้วนะ
Perfecto.
perfect perfect นะ perfect มาก อ้าววันสองเลย ตัดฉากอย่างไว โอเค
Well, that's everything.
เอาละเรียบร้อยแล้ว
We're officially settled in.
เราตั้งหลักกันได้ละ
You know what that means, don't you?
รู้ใช่ไหมว่า นั่นหมายความอะไร
I remember the agreement, but
ผมจำที่ตกลงกันไว้แต่บางทีคุณ
maybe you should,
น่าจะ
maybe we should reconsider this.
เราน่าจะพิสูจน์ กัน ให้ดูว่า
Not sure it's the best idea for you to visit them alone.
แน่ใจว่า คุณไปหาพวกนั้นคนเดียว
Honey,
ที่รัก
you know I have to do this.
คุณ ก็รู้ว่า ฉัน
It's the only way to make them talk.
ฉันต้อง ทำอะไรน่ะจะเป็นทางเดียวที่จะ พูด
Oh, don't worry.
ไม่ต้อง ห่วง
I'll be all right.
ฉันไม่เป็นไรหรอก ไปเก็บไม้กันดีกว่า
Better pick up some wood. Let's have a romantic dinner.
มาทำมื้อค่ำ
Romantic canned beans.
โรแมนติก ตัวกระป๋องเหรอ หึ จะจินตนาการบ้างสิ
Use your imagination.
เอ้าไล่กูเฉยเลย ต่อย ต่อยได้ เอ้ย ต่อยได้ว่ะแป๊บนึง
Hun, get the campfire started, please.
ที่รักก่อไฟได้เลย
Hun, get the campfire started,
อ๋อ
please.
ก่อไฟก่อนผลิตด้วยนะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย แผนที่ใช่ไหมอ๋อ อ่านได้ เฮียแปลยังไงวะ อ่าน อ่านนี่ไง สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่อันตรายที่สุดในนิสัตโลกคือเป็นอันตรายต่อชาวเผ่าเมือง แม้แต่น้อย เพราะพวกเขามีพิธีแคมเบลชนชาวเผ่าอเมริกาได้จับกบเป็นๆมาเพื่อสกัดพิษ จากนั้นจึงเจาะรูบนผิวหนังรูนไฟเพื่อหยดพิษ อ๋อ เจาะ เจาะหนังเด็ก เจาะผิวหนังเด็ก รูนไฟเพื่อพิษ ลงนั้นเล็กน้อยจนกว่าเขาจะสร้างภูมิต้านทานพิษขึ้นมา พูดอย่างนี้เลยเหรอ โหดเกิน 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 นี่อะไรอ่ะ อ่าแปล ยาฮาบุคคลา อาศัยอยู่ที่ลึกเข้าในป่าเมซอน เอ่อ เผ่ายายาบาฮัวคา คือเผ่าหนึ่งแปดสิบ เผ่าที่หายสาบสูญไป ความหวาดกลัวต่อโลกยุคใหม่อันโหดร้ายทำให้เขาอยู่อย่างสันโดษ พวกเขาจะต้อนรับคน คนใหม่ เราเราไหม พวกเราคือกุญแจสำคัญ และเป็นเบาะแสที่ทำให้เห็นนี่ เราวะ ไม่รู้ อ่านไม่ออก ไอ้ไม่รู้ ไม้ เก็บ โอ้ย ไม่ใช่ ผิดนี่ เอ่อ เก็บ เฟรบ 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 อื้อหือ อ่าน มาแล้ว โอเค เผ่าที่สับสูญ นี่คือเผ่าดินแดนของพวกเขา เป็นมรดกตกทอดของพวกเรามาหลายพันปีแล้ว ทุกคนที่มาที่นี่ต้องเคารพในข้อนี้ เอ่อ ครั้งล่าสุดที่เราเห็นพวกเขาก็เมื่อสามปีที่แล้ว พวกเขามักแสดงท่าทีหวาดกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้จัก ฟังดูบ้านะ แต่เราต้องความความช่วยเหลือจากพวกเขาจริงๆ แผนการทั้งหมดของเราขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ เอ้า what the fuck ขึ้นอยู่กับ กับไอ้ข่าวป่านี่นะ มีนี่ด้วย ตั้งค่าแบบ โอเค เขาบอกว่าเราคือ เอ่อ เลือกที่เกาะกองไฟ แล้วก็ต้องกด คอนโทรล สี่ครั้งด้วย นี่คืออะไรสิ่งประดิษฐ์ อ๋อ นี่ไง ไม่เป็นด้วยนะ กิ่งไม้ขยับได้ กองไฟยังไงวะ อ่ะฮะ แล้วคุณทำยังไงอ่ะ เอ้ยสมุดโน้ตเปิดที่กูแหลกเลย นะโอเคมาแล้วมาแล้วนี่คือยารักษาได้อ่าวิธีการดูตัวอ่าตัวเป็นน้ำน้ำอืมโอเควันนั้น กองไฟ นี่ไงอ้าวมาตั้งไหนดีตั้งตรงไหนดีครับ นี่แล้วกันเนาะ เฮ้ยแมวใกล้เต็นท์เกินไปเดี๋ยวแม่งลวกเต็นท์ว่ะเสียวตรงนี้กันมีไม้นั่งด้วย ฟึบฟึบฟึบอ่ะใส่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  ต้องการกิ่งไม้กิ่งไม้ หยิบแม่ง อดทนสีค้าง ไปดูที่สมุดได้เลย
Honey, I can't seem to find a bag or two.
ที่ทัก ฉันหา กระเป๋าใบสองใบไม่เจอคุณแน่ใจนะว่าเอา
Are you
มาทุกอย่างแล้ว
sure you brought everything?
Yeah, everything the porters left.
ใช่ ทุกอย่างที่พนักงานยกกระเป๋าเอา
Why?
ไว้ทำไมหรอมีอะไรหายหรือเปล่า
Is anything missing?
I'm not sure yet, uh,
ฉันยังไม่แน่ใจเหมือนกันแต่น่าจะนะ
but it feels that way.
เอา ทำอะไรหายที่รักหืม ทำอะไรหายที่รักหืม นี่หาของนี่คืออะไรรังนกไว้เก็บไข่ อ๋อนี่มีครับ อ๋อ เออว่างๆนะชวนเพื่อนเล่นมั้งนะ ดื่มน้ำได้ครับ เฟิบ อ่ะ เราดูยังไงวะกด F F อะไรวะนี่เหรอ ตรวจสอบ อ๋อ เฮ้ยดีอ่ะ ชึบชึบชึบสีซ้ายขวาไม่มีอะไรขึ้นซ้ายขวาซ้ายขวาไม่มีอะไร แหลกขออภัยนะครับซ้ายขวาไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะครับมีนี่ได้ตั้งได้ครับไฟอาหารปืนมีดเก็บไว้ช่องเบอร์นี้ อ๋อนี่ช่องเบอร์สองอ่ะ เดี๋ยวนะ ล็อก อ่าโอเคบล็อกบล็อกบล็อกแบบตีเอาโคตรฝับอย่างเงี้ยอ่าโอเคเก็บฟืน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  ชึบ นี่เอา นี่ นี่ นี่เก็บเก็บอีเก็บอีหยิบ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  เอ๊ะเก็บยังไงแล้วเอานี่ปล่อยไปเลย หยิบ ประดิษฐ์เลยก็ได้นะ <laughs> ประดิษฐ์ดีวะมีไม้เบตองกับอะไรวะ ไม่เห็นแล้วมั้งอ่ะไอ้ประเด็นเดี๋ยวนะสินใส่สิ อ๋อทำอะไรได้อ่ะไม่รู้ช่างแม่ง เก็บใบตองก่อนได้ไหม อ่ะเก็บไม่ได้เหรอ เก็บไม่ได้หรือนี่ ว้าวหาฟืนเป๊บ
Looks like everything's ready.
ครับ ทุกทาง
Mia,
ทุก เอ่อถ้าทางทุกอย่างจะพร้อมแล้วนะอืม
can you bring me a lighter?
Um,
เอ่อจำตอนนี้ ฉันบอกว่าเรายังขาด
remember when I mentioned we seemed to be lacking some equipment?
อุปกรณ์อะไรไปได้ ไหม เอ่ออย่าบอกนะว่า
<sighs> Don't tell me.
ใช่
Yeah,
เราไม่มี ไฟ
we have no fire.
ใช่แล้ว
Ah, not a single lighter,
ไม่มีไฟแช็กเลยสักอันเหรอ
nor box of matches.
ไม่ขีดเลยสักกล่องเหรอ
Uh, we,
เราสั่งมาทั้งสองเดือนนะ
we ordered both. Did you check everywhere?
คุณหาดูทั่วหรือยัง
I did. You need to do it the old-fashioned way.
ทั่วแล้ว คุณต้องใช้วิธีดั้งเดิมแล้วล่ะ
Well, not the best start of the expedition.
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าการเริ่มต้นอ๋อ เฮ้ยทำอะไรไหนเฮ้ยยังเห็นนั่งเลยอ่ะเฮ้ย โอ้อะไรวะ <laughs> โอเคเป็นเมียแล้วมนุษย์เมีย อ่ะ นะครับไปที่สมุดนะครับอะไรนะ เอ็น กิ่งไม้หรือไม้กระดานกิ่งเล็ก กิ่งไม้หรือไม้กระดานหรือไม่ก็กิ่งกิ่งไม้เล็ก โอเคกิ่งไม้หรือไม้กระดานโอเคเดี๋ยวให้หาแป๊บ ไอผมก็หาไปเอ้ยได้ของมาแล้วทำไงนี่นี่ อ่าไม้กระดานอาจตั้งบับแล้วก็กิ่งไม้กิ่งไม้นะวะนี่อยู่นี่ กิ่งไม้เล็กอ่าเรียบร้อยแล้วก็ประดิษฐ์เลย มันจะเป็น อะไรนะนี่อยู่นี่
Hmm. I need to find something dry.
อืมต้องทำให้มันแห้ง ชึบ ชึบ ใช้งานแปะ เดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง เอาละเอาละเล่นยังไงวะ ยังไงอะ เดี๋ยวนะกดไงวะ มันกดยังไงอะ ยังงงเลยมันกดไงวะไปหนึ่ง ปึ๊บอ่ะ ความหนาแน่น ใช้งาน ปึ๊บ อุปกรณ์จุดไฟมีเชื้ออะไรแห้งๆเช่นรังนกเส้นใหญ่หรือใบไม้แห้งเอ้าลืมนี่หว่า อ๋อโอเคแม่งผมลืมอ่านนั่นเองขอโทษครับขอโทษครับลืมอ่านตัดนี่ก่อนแล้วกัน เออตัดไปก่อน เราตัดไปก่อนให้มันแห้งๆไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรแห้งไปนี่ไงใบไม้แห้ง ถือเลยแมปไปได้แล้วของแห้ง มาแล้วก็ ฟึบ แล้วก็ใช้งาน เดี๋ยว เสร็จแล้วก็ เอ่อ ตรงตรงนี้ เดี๋ยวกดไงวะ กดเอเพื่อใช้อุปกรณ์ก่อไฟ โอ้ยเฮียเฮียมีดกูมีดกูมีดกู มีดกูโอเคมีดกูมามีจำเป็นสุด อะไรนะกดนี่เพื่อใช้อุปกรณ์กันโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ ใช้งานแป๊บอ่ะ แล้วก็อนาล็อก อนาล็อก เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอานี่นี่เมื่อกี้มาละ แล้วก็เอาใบไม้แห้งอยู่นี่ใส่ไปเลย แปะ เรียบร้อย แล้วก็ เซติดเป่า
Come on.
การจุดติดแล้วอย่ากดอี ฟุ่มเรียบร้อยครับ
Oh, Mia!
เมีย
The fire is burning.
ไฟติดแล้วนะ
Coming. Give me a minute.
มาแล้วขอลาแป๊บหนึ่ง
How do you do it?
Hmm? What?
หืมทำไมวะ
You seem so calm.
คุณดูใจเย็น จัง
I am calm.
ฉันใจเย็นอยู่ แล้ว
I don't know how to explain it, but
ฉันไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่แปลก นะที่ที่นี่
strangely, it feels safer here than there.
รู้สึก ปลอดภัยกว่าที่นั่น
Oh, I don't know.
ไม่รู้สินะ ยัง มีทั้งเสือจากัวแมลงมุมพิษ
Jaguars, venomous spiders, and snakes.
ไหนก็จะงูอีกด้วย
Let's not forget the scorpions.
เออ อย่าลืมอีก
A mere ant's bite hurts like hell.
อย่า ลืมแมงป่อง อีก แมงแมงป่อง วะ
I am well aware of that.
ฉันรู้ดี แต่ ว่าเราก็มี
But still,
โอกาสทำอะไรสักอย่างเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง
we have a chance to achieve something, make a difference.
ถ้าอยู่ที่บ้านเราก็ได้ แค่รอแบบ
At home, all we could have done was be helpless and wait.
ไร้ประโยชน์ แต่ฉันชอบออกมาอยู่ใน บริเวณไร้แบบนี้มากกว่า
I prefer the wilderness.
กดทีสนทนาครับ ผมรักคุณ ผมคิดถึงคุณนะ อ่า รักคุณด้วย
I love you.
ผมรักคุณนะ
If I had known where my ambition would lead us,
ถ้าผมรู้ ว่า ความทะเยอทะยาน ของผมจะพาเราไปไหน
if I knew it would put you in danger,
ถ้าผมรู้ว่ามันคงตลอดไปอย่างนี้ตลอด
I wouldn't have written a damn book.
ไป ไอ้เหี้ยลิ้นพันว่ะโทษนะครับ
Yeah.
ผม
And if everyone had that attitude, there would be no scientific progress whatsoever.
แต่ถ้า ทุกคนคิดแบบนั้น ก็ จะมีความกว้างทางวิทยาศาสตร์ใดๆทั้งสิ้น อย่าโทษตัวเองเลย
Don't blame yourself.
ยังอาจมี เวลาให้เราแก้สิ่งต่อสิ่งสิ่งการใดอยู่
There might still be time to reverse the whole thing. And
และ
I love you too, Eddie.
ฉันก็รักคุณเหมือนกันนะครับที่รัก
Nevertheless,
แต่ผม กังวลนิดหน่อย
I'm a bit worried about you meeting the Yabahuaca.
เรื่องที่คุณจะไปพบกับพวกยาบาโฮ นา
Everything will be fine.
ไม่เป็นไรหรอก ฉันต้องไป คนเดียว
I need to go alone.
เราตกลงกันว่า ตกลงกันแล้ว
We already agreed that's the only way.
ว่านั่นเป็นทางเดียว แถม
Besides, they don't seem to like you.
พวกนั้นยังดูไม่ค่อยชอบคุณ
They don't seem to like outsiders.
พวกเขาดูจะไม่ค่อยชอบคนนอก
They shot arrows at a military chopper.
พวกนั้นยิงธนูใส่เฮลิคอปเตอร์กองทัพด้วย
Hard to blame them.
จะไปจะไปโทษเขา
Since you published your book, they've been under siege by the media, scientists, doctors.
เขาไม่ได้ตั้งแต่ที่คุณโจมเอโจมตีสิบออก พวกเขาก็โดน พวกสื่อนักวิทยาศาสตร์และแพทย์รุม
The World Health Alliance established a medical camp
องค์กรอนามัยโลก
and probably performed research, violating the tribe's taboos.
จัดตั้งค่ายการแพทย์ขึ้นมา และน่าจะทำการวิจัยอะไรสักอย่าง
But I will convince them.
แต่ฉัน โน้มน้าวพวกเขาเอง
I have to.
ฉันฉันต้องทำ วันที่สามแล้ว โอ้โห วันที่สามครับ โหลดลิง มีเสียงครับ ฝนตกใช่ไหม ว่าแล้ว ตกไม่ว่าแต่ frame rate กูตกแน่นอน โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม ไม่รู้เหมือนว่าผมจะตัดต่อหรือเปล่านะเกมไอ้ Green Hell เนี่ยเราจะเกี่ยวอ่ะ เออว่านั่นแหละ มันมีปัญหาอย่างนะ การตัดต่อนะ บางทีมันก็แบบอะไรบ้างนะ โอเค เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วจ้า บายครับผม